สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่สาลี่ทำเทปวิดีโอ YouTube มาเนี่ยมีแบรนด์ของคนไทยเนี่ยเสนอมาให้รีวิวผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะสาลี่ก็ดูแล้วบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีก็มีละๆข้ามๆไปบ้างนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสาลี่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมีจุดเด่นแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะชอบเหมือนกันนะคะก็เลยจะเอามาพูดคุยกันนะเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า Rabye นะคะแล้วก็พอเห็นชื่อปุ๊บเราก็รู้สึกเอ๊ะ Rabye ระบายอะไรนะแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงผิวนะตอนนี้ที่เขาออกมานะคะเขาออกมาหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะมีทั้ง product ที่เป็นเกี่ยวกับหน้าแล้วก็เกี่ยวกับตัว body lotion อะไรก็มีแต่ว่าสาลี่ทดลองใช้หมดแล้วตัวที่ถูกใจจริงๆแล้วก็อยากจะเอามาพูดคุยกันในเทปวิดีโอนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนี้นะคะขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันตัวแรกตัวนี้เนี่ยเป็นสครับค่ะสครับที่บดละเอียดมาจากข้าวหอมมะลิรู้สึกดีอ่ะพอได้ฟังคอนเซปต์ของเขาก็รู้สึกดีแล้วนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะได้ฟังสาลี่บ่นไปในเทปวิดีโอก่อนๆนู้นว่าสครับสุดโปรดที่สาลี่ชอบเนี่ยตอนนี้เขา discontinue ไปแล้วแล้วก็ทำตัวใหม่ออกมาแล้วรู้สึกว่าทำออกมาไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่สาลี่ก็บ่นๆไปใช่ไหมก็กำลังมองหาว่าเอ๊ะจะมีสครับตัวไหนที่มาแทนที่ตัวนั้นได้บ้างเจอแล้วแหละตัวนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันตัวนี้เนี่ยเป็นการบดข้าวหอมมะลิอย่างที่ว่านะคะแล้วก็มันจะละเอียดมากเลยแล้วก็เม็ดที่เขาบดมาแล้วนะขอบอกว่ามันเป็นเม็ดกลมๆละเอียดละเอียดไม่บาดผิวเลยนะคะกรรมวิธีในการบดนี้ก็ต้องบอกก่อนเนอะถ้าบดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นเม็ดที่ หยาบๆเป็นเม็ดที่มีมุมอย่างเงี้ยเวลาเราขัดไปเนี่ยมันก็จะทำให้ระคายเคืองผิวได้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิที่บดมาละเอียดมากๆเลยนะคะด้านในเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ สาลี่เปิดมาลักษณะของเขาก็คือแบบมีกลิ่นข้าวหอมมะลิหรือว่าเวลาที่เราทำขนมไทยก็จะมีอะไรแบบนี้กลิ่นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของวิตามินอ e, แล้วก็วิตามินตัวอื่นๆผสมเข้าไปด้วยนะจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเวลาที่ขัดไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นเอาจริงๆเลยสครับหลายๆตัวก็มีจุดเด่นในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันแบบมันทำมาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยแหละคือสิ่งที่สาลี่ชอบสาลี่ชอบสครับที่เม็ดบีดมันทำมาจากธรรมชาตินะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถลบรอยจุดด่างดำได้ด้วยนะคะเวลาที่เราสครับไปบ่อยๆไม่ใช่ว่าสครับครั้งแรกแล้วมันอาจจะเห็นผลเลยนะอย่างเช่นเวลาที่เรามีรอยดำๆตรงข้อศอกหรือว่าหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราสครับมันบ่อยๆมันก็จะดูกระจ่างใสแล้วก็ดู เขาเรียกว่ารอยดำๆมันก็จะจางลงใช่ไหมคะอันนี้เป็นคุณสมบัติของสครับทั่วๆไปนะแต่ว่าตัวที่เด่นๆเลยที่สาลี่ชอบเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ความละเอียดความอ่อนโยนของตัวเมล็ดข้าวที่เขาบดมานะคะก็ตัวนี้เนี่ยสาลี่ใช้สครับได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าเลยนะตอนแรกเนี่ยไม่กล้าลงที่หน้าบอกเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยสครับตัวก็ต้องแยกกับหน้าใช่ไหมเพราะว่าผิวหน้ากับผิวตัวมันไม่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยสาลี่ลงที่หน้าได้ด้วยนะคะแล้วก็บางทีผิวหน้ามันหยาบกร้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขัดๆไปมันก็จะช่วยให้ผิวหน้านุ่มละเอียดขึ้นนะคะโดยเฉพาะใครที่มีสิวเซียนที่เกิดขึ้นตามร่องจมูกตามขอบจมูกตรงเนี้ยมันก็จะช่วยขจัดไปได้ถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าใช้ครั้งเดียวอาจจะไม่ได้ทำให้หายเป็นปลิดทิ้งนะคะแต่ว่าใช้บ่อยๆนะมันจะช่วยลดอาการการเกิดสิวเซียนหรือว่าความหยาบกร้านบนผิวหน้าได้นะคะเพราะว่าสครับพวกนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปแล้วมันก็จะช่วยลดการเกิดสิวอุดตันอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะก็สครับได้หมดเลยทั้งจักแร้ทั้งหัวไหล่ทั้งตัวอะไรพวกนี้สครับได้หมดนะคะใครมีปัญหาผิวอะไรเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะแล้วก็ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยสาลี่ก็ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะอ่อนโยนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการแพ้แดงเป็นผื่นขึ้นมาสาลี่ก็ไม่ได้อยากให้ใช้นะอยากให้หลีกเลี่ยงไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะก็ทุกตัวนั่นแหละสครับทุกตัวนะคะใครที่มีอาการแพ้แดงอะไรพวกนี้อยากให้หยุดใช้พวกสครับไปก่อนนะคะแต่จากที่ทดลองใช้มาเกือบจะหมดกระปุกแล้วสาลี่ก็รู้สึกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่ถูกใจสาลี่นะคะวิธีใช้เนี่ยเราสามารถผสมเขากับน้ำก็ได้นะคะแล้วก็ผสมมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเองเลยอย่างบางทีสาลี่ผสมน้ำน้อยๆก็จะได้เนื้อสครับที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงนะคะหรือว่าบางทีผสมน้ำเยอะหน่อยก็ได้นะคะมันจะได้เหลวๆแล้วก็สครับได้คล่องมากขึ้นอาทิตย์หนึ่งก็ควรจะสครับสักประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็จะสครับมากกว่านั้นก็ได้สาลี่ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะคะทีนี้มาถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เขาแนะนำให้ใช้คู่กันนั่นก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือ Rabye Milk Bright Shower Gel นะคะจริงๆแล้วสาลี่จะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ Shower Gel ที่เพื่อนๆคิดก็ได้นะก็คือแบบว่าเอาไปอาบน้ำมีฟองเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะว่าเวลาใช้แบบนั้นแล้วมันไม่มีฟองนะมันจะเป็นน้ำนมสกัดบริสุทธิ์นะคะซึ่งเป็นการสกัดแบบเย็นด้วยมันก็จะคงคุณค่าวิตามินที่อยู่ในน้ำนมเอาไว้อย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเหลืองๆแบบนี้เดี๋ยวสาลี่เอาให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านในเราสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เพื่อนๆไปแพ้อะไรมาเป็นผื่นแดงนะคะหรือแม้กระทั่งมีอาการแตกลายของผิวหนังนะคะสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยแหละประโลมผิวนะคะหลังจากที่อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้ลูบๆไปกับผิววิตามินต่างๆมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องนั้นได้นะคะแต่ว่าวิธีที่สาลี่ชอบใช้เขามากที่สุดนั่นก็คือใช้เขาเนี่ยผสมกับเจ้าตัวนี้นะคะมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะผสมน้ำนิดหน่อยแล้วก็บีบตัวนี้ตามชอบใจนะคะตามปริมาณที่ชอบใจเลยนะก็ กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นมันนม มีความนม มีความเนยที่แบบเข้มข้นมากๆ เชื่อว่าใครที่ชอบอะไรแบบขนมนมเนยอะไรแบบนี้กลิ่นมันก็จะเป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าไม่เลี่ยนนะ มันไม่ใช่อารมณ์แบบว่าหวานๆเลี่ยนๆ มันเป็นกลิ่นแบบนมนมมันมันเนยเนยอะประมาณนั้นซะมากกว่าสาลี่ชอบดมตัวเองเวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่นี้เสร็จนะคะ มันรู้สึกแบบ หอมดีนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถลดความแห้งกร้านของผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลของผิวให้ดูมีสุขภาพดีนะคะจะเรียกว่าทั้ง2อย่างนี้ทั้งมาสก์ข้าวของ Rabye แล้วก็ตัว Milk Bright Shower Gel ตัวนี้นะคะ ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งอันที่อยากจะแนะนำเพราะว่าเป็นของแบรนด์คนไทยด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะสาลี่คิดว่าเขาสร้างสรรค์แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดของการทำดีนะ ดูอย่างเช่นตัวอย่างของแพ็กเกจอันนี้มีการดีไซน์แพ็กเกจผลิตภัณฑ์ออกมาได้น่าใช้นะ อย่างอันนี้ก็ใช้ง่ายมีหัวปั๊มไม่ใช่ว่าหัวแบบว่าเปิดปิดเปิดปิดนะคะ หัวปั๊มมันก็จะใช้ง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเขามีอยู่ด้วยกัน2ไซส์ด้วยกันเพื่อนๆจะลองซื้อไซส์เล็กมาใช้ก่อนก็ได้นะคะ มาดูว่าชอบหรือเปล่ามีไซส์ 120 ml แล้วก็ไซส์ 300 ml ไซส์ที่สาลี่ถืออยู่เนี่ย 300 ml นะคะ อยู่ที่ราคา 590 บาท แล้วก็ไซส์ 120 ml อยู่ที่ราคา 380 บาทนะคะ เขาเขียนเอาไว้เลยว่าไซส์ 120 ml เนี่ยใช้ได้ประมาณ 1 เดือน แล้วก็ไซส์ 300 ml เนี่ยใช้ได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตั้งราคาเอาไว้โอเคสำหรับแบรนด์ไทยเมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็ กระบวนการผลิตแล้วก็วิธีการผลิตที่เขาใส่ใจมาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทดลองกันใครที่กำลังแบบว่าจดจดจ้องจ้องมองหาสครับตัวใหม่นะสาลี่นี่บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้สครับตัวนี้มานี่เขามาครองใจเลยนะ เพราะว่าด้วยเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาแล้วก็สาลี่อยากจะสนับสนุนแบรนด์ไทยด้วยมันดีจริงๆถึงได้เอามาบอกกันนะคะสำหรับตัวนี้ใครที่กำลังจะมีวันดีๆ อาจจะเป็นวันแต่งงานหรืออีเวนต์วันสำคัญ แล้วกำลังมองหาสครับที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยก้านอะไรพวกนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ลองใช้กันนะคะ บางทีเนี่ยไปเข้าคอร์สทำเองเนี่ยมันก็อาจจะราคาแพงนิดนึงเนอะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาสักนิดนึงก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะสำหรับตัว Rice Mask ตัวนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันต้องยุ่งยากมาผสมเองนะสำหรับสาลี่ก็รู้สึกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะเอาจริงๆเลยพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าไม่ยุ่งยากอะไรแล้วเพราะว่าเราสามารถผสมได้เองเราก็จะรู้ปริมาณว่าวันนี้ฉันอยากจะได้เนื้อสครับที่เข้มข้นวันนี้ฉันอยากได้เนื้อสครับที่เหลวๆหน่อยอะไรประมาณนี้มันสามารถ create ได้เองอะค่ะอันนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับสาลี่เองเนี่ยแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ล้างออกเนี่ยทั้งสองตัวนี้ล้างออกแล้วมันรู้สึกสบายผิวจริงๆมันไม่ทิ้งความมันส่วนเกินไว้บนผิวเลยอะค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีสารฟอกขาวด้วยเราเห็นว่าเป็นผงขาวๆแบบนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะใช้ผงฟอกขาวหรือเปล่าเขาไม่มีผงฟอกขาวนะคะสำหรับเทปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทาง Rabye ด้วยที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้สาลี่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แบรนด์นี้มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้ รู้จักกันนะคะ มีแค่นี้แหละนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาบอกเล่าให้ฟังจากแบรนด์ Rabye อะไรดีเราก็อยากจะสนับสนุนอะไรที่มันไม่ดีสาลี่ก็ไม่ค่อยหยิบมาพูดถึงสักเท่าไหร่แต่ว่า2ตัวนี้เนี่ยโอเคจริงๆ เยี่ยมๆนะคะ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันนะ พูดคุณงามความดีมาซะเยอะแล้วเพื่อนๆคงจะอยากรู้ว่าหาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวสาลี่ลิงก์เพจของทาง Rabye ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อแยกก็ได้หรือว่าเขารู้สึกว่าเขาจะจัดคู่ขายด้วยนะคะ แล้วเวลาที่เพื่อนๆซื้อสครับนะคะเขาก็จะมีตัวเอาไว้ให้ผสมสครับแบบนี้แถมมาด้วยนะคะ เวลาที่ซื้อก็จะมีทั้งแปรงทั้งตัวตักสครับนะคะ แล้วก็ถ้วยเอาไว้สำหรับผสมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อคู่กันเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นมีฟองน้ำให้ด้วยฟองน้ำเอาไว้อาบน้ำอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวสาลี่เขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างพร้อมทั้ง Facebook Page ของ Rabye ด้วยเพื่อนๆจะได้ไปเช็คกันนะคะ ไปส่องกันดู มีแค่นี้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าวันหน้าเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ แบบนี้จะเอามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ